มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ หูฟังราคาแค่หลักพันเนี่ย มันจะให้เสียงดีกว่าหูฟังราคาเป็นหมื่นได้จริงหรอ วันนี้แหละครับ เราจะมาหาคำตอบกันแบบเจาะลึกสุด ๆ เลยกับ Anker Soundcore Liberty 5 เราจะไปดูกันทั้งรีวิว ทั้งเสียงจากคนที่ใช้จริง ว่าสรุปแล้วมันคุ้มค่าสมคำร่ำลือหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ ใช่เลยครับคำถามนี้แหละที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย เพราะลองคิดดูสิครับ ถ้าหูฟังราคาสบายกระเป๋าเนี่ย มันให้ประสบการณ์ระดับพรีเมียมได้จริง ๆ นะ โอ้โห มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองตลาดหูฟังไปเลยก็ได้นะ มาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้า Liberty 5 เนี่ย มันทำได้ใกล้เคียงแค่ไหน เอาละครับ ก่อนอื่นเลยนะ เรามาดูกันที่สเปคบนกระดาษกันก่อน ว่า Anker เขาให้อะไรเรามาบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าฟีเจอร์แต่ละอย่างที่ใส่มาเนี่ย เห็นแล้วต้องร้องว้าวเลยล่ะครับ คือมันจัดเต็มมาก ๆ ดูสิครับ นี่มันสเปคที่ปกติเราจะเห็นกันในหูฟังตัวท็อปราคาแพง ๆ ทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth 5.4 ที่ใหม่ล่าสุดเลยนะ รองรับ LDAC ที่ให้เราฟังเพลงคุณภาพสูงได้ มี Dolby Audio อีก แล้วก็มี Adaptive ANC 3.0 ที่เป็นระบบตัดเสียงรบกวนอัจฉริยะด้วย โอ้โห แค่เห็นสเปคบนกระดาษเนี่ยก็รู้สึกเหมือนได้ของพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้แล้วจริง ๆ แล้วเรื่องแบตเตอรี่ล่ะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ พอเปิดโหมดตัดเสียงรบกวน หรือ ANC นะครับ เจ้า Liberty 5 เนี่ยใช้งานได้นานถึง 7 ชั่วโมงกับอีก 8 นาที ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งตัวท็อปในตลาดอย่าง AirPods Pro 2 นะครับ ชนะไปแบบสบาย ๆ เลย คือนานกว่าเป็นชั่วโมงเลยนะ ยังไม่หมดครับ จุดแข็งอีกอย่างที่ต้องพูดถึงเลยก็คือแอป Soundcore ครับ คือมันทำให้เราปรับแต่งเสียงได้แบบละเอียดยิบจริง ๆ มี EQ ให้ปรับตั้ง 8 band น่ะ มี preset สำเร็จรูปอีก 22 แบบ แต่ที่ผมว่ามันเจ๋งที่สุดเลยนะ คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Hear ID มันจะทำการทดสอบการได้ยินของเรา แล้วสร้างโปรไฟล์เสียงที่เหมาะกับหูของเราโดยเฉพาะเลยอะ สุดยอดมาก โอเค สเปคบนกระดาษนี่ดูดีมากเลยใช่ไหมครับ แต่ในโลกความเป็นจริงล่ะ มันจะดีเหมือนที่คุยไว้หรือเปล่า เรามาทดสอบหัวใจสำคัญที่สุดของหูฟังกันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือคุณภาพเสียงและความเงียบที่มันทำได้ ทีนี้เราจะไม่ได้วัดกันด้วยความรู้สึกอย่างเดียวนะครับ เราจะใช้คะแนนมาตรฐานที่เรียกว่า MDAQS ซึ่งมันจะบอกด้วยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบเสียงของหูฟังตัวนี้มากน้อยแค่ไหน แล้วงานนี้เป็นการจับมวยข้ามรุ่นเลยครับ ระหว่างม้านากสายตาอย่าง Liberty 5 กับแชมป์รุ่นใหญ่อย่าง Sony WF 1000 XM5 น่าดูชมเลยทีเดียว และคะแนนที่เจ้า Soundcore Liberty 5 ทำได้ก็คือ 4.7 เต็ม 5 ครับ เฮ้ย นี่มันสูงมาก ๆ เลยนะ แปลเป็นภาษาง่าย ๆ ก็คือ คนส่วนใหญ่ฟังแล้วต้องชอบเสียงของมันแน่ ๆ แล้วแชมป์อย่าง Sony ล่ะ ได้ไป 4.9 เต็ม 5 ครับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดมันอยู่ตรงนี้ คะแนนมันห่างกันแค่ 0.2 เท่านั้นเอง ทั้งๆที่ราคาเนี่ยต่างกันหลายเท่าตัวเลยนะครับ โอ้โห จุดนี้แหละครับที่แสดงให้เห็นเลยว่า Liberty 5 เนี่ยมันคุ้มค่าแบบไม่น่าเชื่อจริง ๆ แล้วเสียงแบบไหนล่ะที่ทำให้ได้คะแนนสูงขนาดนี้ จากรีวิวของ Sound Guys นะครับ เขาบอกว่าเสียงตั้งต้นที่แกะออกมาจากกล่องเลยเนี่ย มันจะเป็นแนวที่เรียกว่า V shape ครับ ก็คือเบสจะหนักแน่นตุบๆเลย ส่วนเสียงแหลมก็จะคมชัด ฟังแล้วสนุกมาก ซึ่งเป็นแนวเสียงที่คนส่วนใหญ่ชอบกันนั่นเอง แต่ถ้าใครไม่ชอบแนวนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับ เข้าไปปรับในแอปได้ละเอียดยิบเลย แต่พอมาถึงเรื่องการตัดเสียงรบกวน หรือ ANC บอกตามตรงว่าจุดนี้อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับ ประสิทธิภาพโดยรวมถือว่าอยู่แค่ระดับกลางๆ คือลดเสียงรบกวนได้ประมาณ 76%ก็พอใช้งานได้ แต่ที่น่าเสียดายกว่านั้นก็คือ มันทำได้ไม่ดีเท่ารุ่นพี่ของมันอย่าง Liberty 4 Pro ด้วยซ้ำไป ฟังมาถึงตรงนี้ ทุกอย่างดูดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ สเปคดี เสียงเยี่ยม แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย มันไม่ได้สวยหรูราบรื่นขนาดนั้นครับ เรามาลองฟังเสียงจากผู้ใช้งานจริงกันบ้างดีกว่า ว่าเขาเจอปัญหาอะไรกันบ้าง ปัญหาแรกที่เจอกันเยอะเลย คือเรื่องซอฟต์แวร์ครับ มีผู้ใช้งานใน Reddit คนหนึ่งบอกว่า อยู่ดีๆ ก็มีเสียงเตือนดังขึ้นมาเองที่หูข้างซ้ายตลอดเวลาเลย แล้วเพลงก็หยุดเล่นไปเฉยๆ ลองนึกภาพตามดูสิครับกำลังฟังเพลงเพลินๆแล้วเจอแบบนี้เข้าไป มันน่าหงุดหงิดขนาดไหน แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องซอฟต์แวร์อย่างเดียวนะครับ การควบคุมก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง ผู้ใช้อีกคนก็บ่นมาว่า ปุ่มควบคุมแบบบีบที่หูฟังข้างขวาเนี่ย มันตอบสนองบ้าง ไม่ตอบสนองบ้าง คือกดติดบ้าง ไม่ติดบ้าง จนสุดท้ายก็รำคาญต้องหยิบมือถือขึ้นมาเปิดแอปเพื่อควบคุมแทน แบบนี้ความสะดวกสบายที่ควรจะได้มันก็หายไปเยอะเลยนะครับ แล้วดูเหมือนว่าปัญหาความไม่เสถียรเนี่ย มันยังลามไปถึงฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวนด้วยครับ มีคนเจออาการแปลกๆ เลยคือ อยู่ดีๆ ANC ที่หูข้างหนึ่งมันเกิดเพี้ยนขึ้นมา กลายเป็นว่ามันทำงานเหมือนโหมดฟังเสียงรอบข้าง แต่เป็นแบบครึ่งๆ กลางๆ งงไปเลยครับ โอ้โห ทั้งข้อดีที่น่าทึ่ง ทั้งข้อเสียที่น่าปวดหัว แล้วตกลงสรุปแล้วมันคุ้มหรือไม่คุ้มกันแน่ เอาละครับ เรามารวบตึงทุกอย่างเพื่อหาบทสรุปสุดท้ายกันดีกว่า ผมว่ามีคำพูดหนึ่งที่สรุปภาพรวมของ Liberty 5 ได้ดีที่สุดเลยครับ นั่นก็คือ ก้าวไปข้างหน้า 2 ก้าวแต่ก็ถอยหลัง 1 ก้าวมันหมายความว่าถึงแม้จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆ ล้ำๆเข้ามาเยอะมากก็จริง แต่ก็ต้องแลกมากับปัญหาจุกจิก และความไม่สมบูรณ์บางอย่างที่ตามมาด้วย ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญ แล้วใครกันละที่เหมาะกับหูฟังรุ่นนี้ มาดูกันทีละกลุ่มเลยนะครับ 1. ถ้าเป็นสายล่าฟีเจอร์ในงบจำกัด บอกเลยว่าใช่เลยครับ คุ้มค่ามาก เพราะในราคานี้หาฟีเจอร์ครบขนาดนี้ไม่ได้อีกแล้ว แต่ถ้าใครมี Liberty 4 Pro อยู่แล้ว อาจจะยังไม่จำเป็นต้องอัปเกรดครับ เพราะมันไม่ได้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แถมบางฟีเจอร์ก็น้อยลงด้วยซ้ำ ส่วนใครที่เน้นความเสถียรเป็นหลัก กลุ่มนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่ามีรายงานเรื่องบั๊กอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้าใครที่ต้องเดินทางบ่อยๆ หรือใช้คุยโทรศัพท์เป็นประจำ อันนี้แนะนำเลยครับ เพราะโหมดฟังเสียงรอบข้างกับคุณภาพไมโครโฟนของเขาเนี่ยมันยอดเยี่ยมจริง ๆ และสุดท้ายนี้คำถามสำคัญมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าหูฟังตัวนี้ดีหรือไม่ดีซะทีเดียว แต่มันเป็นคำถามที่เราทุกคนต้องกลับไปถามตัวเองมากกว่าครับว่าสำหรับเทคโนโลยีในราคาที่เข้าถึงง่าย เรายอมประนีประนอมกับข้อบกพร่องของมันได้มากแค่ไหน ถึงจะเรียกว่ามากเกินไป